กราบสวัสดีนะ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้บอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะว่าวันนี้ผมจะมาทำคลิปนะฮะ แจ้งรายละเอียดนะครับ ทำคลิปแจ้งรายละเอียดทุกอย่างนะครับ อยู่ที่บ้านน้องกิ๊ฟเนาะนะครับ อ่ะ นะครับ เพราะว่าทำบ้านเสร็จตั้งนานแล้ว วันนี้ผมก็ว่างพอดีนะครับ เพิ่งจะเคลียร์งานตัวเองเสร็จนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทำครัวบ้านเขียว แล้วก็เทคานนะฮะ บ้านตัวเองนะครับ พอเสร็จแล้วนะ ผมก็จะไปลุยงานต่อนะทุกท่าน เคลียร์งานของตัวเองเสร็จแล้ว ผมก็จะไปลุยงานต่อ ก่อนที่จะไปลุยต่อนะฮะ มันต้องเคลียร์ตรงนี้ให้มันกระจ่างก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถไปลุยงานต่อได้โดยที่จะเอาเงินที่มันเหลือจากบ้านน้องกิ๊ฟเนี่ยไปลุยต่อนะทุกท่าน อ่ะ ผมก็ขออนุญาตนะฮะ อ่านนะครับ รายรับรายจ่ายนะทุกท่าน แล้วก็เงินใช้งบประมาณเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เนาะนะฮะ ผมขออนุญาตนะฮะ อ่านให้ฟังนะฮะทุกท่าน มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สนับสนุนนะฮะ บ้านน้องกิ๊ฟเนี่ย ทั้งหมดโดยรวมนะ 18 ท่านนะฮะ อ๋อ 17 ท่านที่เรายกยอดมาจากบ้านที่มันเหลือจากการทำห้องน้ำลุงเลื่อนด้วยเนาะ ยกยอดจากก่อนหน้านั้นนะฮะทุกท่าน งบที่มันเหลือก่อนหน้านั้นนะ เหลืออยู่ 4,755 บาทนะทุกท่านนะครับ อันนี้คือรายการที่ 1 นะ ต่อมาท่านที่ 2 นะฮะ คุณกิติวัฒน์นะครับ วงศ์เจริญ มอบสมทบเพิ่มอีก 2,000 บาทนะฮะ ต่อมานะ คุณแม่จากประเทศอังกฤษนะฮะ มอบให้อีก 2,000 บาท ต่อมาคุณแม่เพ็ญศรีนะครับ มอบให้อีก 2,000 บาทนะครับ รายการที่ 5 นะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ไม่เอ่ยนามนะฮะ มอบให้ 2,500 บาทนะครับ ต่อมาพี่รัฐนะฮะ 2,000 บาทนะทุกท่าน ต่อมานะ คุณแม่แรมจันทร์นะทุกท่าน มอบให้ 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่ 8 นะ ไม่ออกนาม มอบให้อีก 2,500 บาทนะครับ ต่อมานะ คุณกิติวัฒน์นะฮะ คุณกิติวัฒน์มอบให้อีก 2,000 บาทนะฮะ คุณกิติวัฒน์ วงศ์เจริญ ท่านเดิมกับท่านแรกเมื่อกี้นะฮะ ต่อมานะครับ คุณแม่เพ็ญศรีมอบให้อีกนะฮะ 1,000 บาทนะ ต่อมาคุณแม่ศรีนวลนะฮะ ช่วยซื้อน็อตนะฮะ 300 บาทนะฮะ ต่อมานะ จากอุทัยนะครับ จากอุทัยธานีนะ ช่วยซื้อสเปรย์พ่นเก็บรอยเชื่อมนะ 300 บาทนะ แล้วต่อมานะครับ ไม่เอ่ยนามนะครับ ช่วยซื้อแผ่นนะ แผ่นปูพื้นนะ 1,000 บาทนะครับ ทุกท่าน ต่อมานะ ไม่เอ่ยนามเหมือนกันนะ จากพิษณุโลกนะฮะ ช่วยมาอีก 300 บาทนะครับ ต่อมาคุณแม่เพ็ญศรีมอบให้อีกนะ 300 บาทนะทุกท่าน แล้วก็มีคุณพี่วรรณภาเดนมาร์กนะ ฝากไปกดติดตามด้วยนะทุกท่าน คุณพี่วรรณภาเดนมาร์กที่เคยมาบ้านผมนะฮะ มอบให้ 2,000 บาทนะฮะ ฝากไปกดติดตามช่องของคุณพี่วรรณภาเดนมาร์กด้วย น่าจะพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะ วรรณภาเดนมาร์ก มันก็จะขึ้นเลย ให้กดติดตามได้เลยนะทุกท่านนะครับ แล้วก็ต่อมานะ คุณยาย่าสตอรี่นะทุกท่านนะ ยาย่านะ ยาย่านะ ยาย่าสตอรี่นะทุกท่าน มอบให้ 1,000 บาท ต่อมาคุณแม่เพ็ญศรีนะ มอบให้อีก 1,000 บาทนะครับ รวมเบ็ดเสร็จนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนบ้านน้องกิ๊ฟนะทุกท่าน รวมเบ็ดเสร็จเลยนะ 27,955 บาทนะฮะ 27,955 บาทนะครับ อันนี้คือยอดทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนมานะครับ อ่ะ ต่อมานะฮะ จะเป็นค่าใช้จ่ายเนาะ ต่อมาจะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับทุกท่าน ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะมีทั้งหมดมัน 31 รายการนะทุกท่าน 31 รายการก็จะมีบิลแนบแบบนี้นะฮะ ผมก็จะเรียงบิลมารายการที่ 1 นี่ รายการที่ 2 ผมก็จะเรียงไว้เลย แล้วก็จดเรียงไว้ในนี้ มันก็ตรงกันในนี้แหละนะฮะ เรียงในนี้เลย ยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะทุกท่าน อันนี้คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะฮะ อันนี้ย้ำว่ารายการที่ผมอ่านไปเมื่อกี้เป็นรายการที่ผมจดเอาไว้นะฮะ ส่วนรายการที่รวมเบ็ดเสร็จทั้งผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งของมานะทุกท่าน เดี๋ยวผมขออ่านให้ฟังเนาะ ผมขออนุญาตอ่านให้ฟังนะทุกท่าน รวมเบ็ดเสร็จนะ รายรับนะทุกท่าน รวมรายรับเบ็ดเสร็จ รวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านส่งของมาด้วยนะครับ รวมเบ็ดเสร็จ รายรับ 48,022 บาทนะทุกท่าน 48,022 บาทนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ย มันมี รายการที่ เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งของอะไรมาเนี่ย ก็จะรวมไปด้วย มันหลายรายการ เฉพาะรายการที่ผมจดเนี่ย มันมีอยู่ 31 รายการ แต่ถ้าเป็นรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะ ให้ FC ก็สามารถไปตรวจสอบได้ใน โพสต์ ผมโพสต์ไปในชุมชนไปแล้วล่ะนะครับ เป็นโพสต์แบบนี้นะฮะทุกท่านนี่ เป็นรายการยาวเหยียดแบบนี้ ซึ่งรายการมันเยอะมากนะ รายการมัน ยาวเลยนะทุกท่าน รายการทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไม้ฝาที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมา หรือหน้าต่างประตูอะไรต่างๆ ก็จะรวมมาในนี้หมดเลย แต่ในส่วนของผมเนี่ย ผมจะจดเฉพาะในส่วนที่ผมซื้อ นะครับ ในส่วนที่บิลที่ผมซื้อแล้วผมจดตรงนี้ ส่วนรายการเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ย ผู้ใหญ่ใจดีท่านทำการรวบรวมเอาไปประกอบร่างกันแล้วนะ เป็น แบบนี้เลย บรรทัดยาวแบบนี้เลย ยาวเหยียดเลยทุกท่าน อ่ะ ผมขอสรุปให้แบบย่อๆเลยแล้วกันเนาะ ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็เท่าไหร่นะ อันนี้คือในส่วนของค่าใช้จ่ายที่ผมซื้อของนะทุกท่าน ผมขออนุญาตอ่านแบบรวดเร็วนะ ซื้อแผ่นเพจนะ แผ่นเพจรายการแรกที่เราซื้อนะครับ 677 บาท ค่าปูนนะ หนึ่งกระสอบ 160 บาท ค่ารถไถดันดิน 100 บาท ค่าน็อต นะ ซื้อออนไลน์ 1,551 บาท ปูนเทตีนเสานะครับ 290 บาท สเปรย์เก็บรอยเชื่อม 300 บาท บวก ลวดเชื่อม แล้วก็ไอ้ปืนยิงซิลิโคนนะ รวม 300 บาท รายการที่ 7 ตลับเมตรนะฮะ บวกกับเต้าดีดนะ 125 บาท รายการที่ 8 แผ่นปูพื้นและอื่นๆ รวมที่ส่ง นะ 9,142 บาท ต่อมาซิลิโคนบวกแปรงทาสีบวก แปรง นะ 120 บาท ลวดเชื่อมบวกน็อตยิงไม้ฝา 245 บาท ค่าแรงช่างนะฮะ ที่มาช่วยมุงหลังคามุกหน้า นะครับ 400 บาทนะ สมาร์ทบอร์ดบวกปูน บวกน็อตนะฮะ 340 บาทนะ แล้วก็สมาร์ทบอร์ด ซื้อเพิ่มอีก 160 บาท ใบตัดลวดเชื่อมนะ 450 บาท ค่าน้ำมันทีมช่างที่มาช่วย 2 วัน 800 บาท ลูกปืนล้อเลื่อน บานสไลด์ 150 บาท แผ่นปูพื้น แผ่น แผ่นปูพื้นเนาะ กั้นห้องนะฮะ 4,745 บาท สเปรย์ทาสี สเปรย์บวกแปรงทาสี น็อต 145 บาท อันนี้ขออ่านแบบรวดเร็วนะทุกท่านนะครับ แล้วก็ค่าน้ำมันพี่ชายคนบ้าเห็ดนะ ที่มาช่วยงานนะ 2 วันนะ 300 บาทนะ แผ่นปูพื้นและบวกอื่นๆ 1,115 บาท น็อตยิงไม้ฝา 2 ถุง 115 บาท ลวดเชื่อมบวกบานพับนะฮะ แล้วก็แปรง 600 บาท มอบให้กับค่าแรงช่างอีกนะฮะ สองคนเนี่ย 400 บาท ซื้อแหวนลูกหมูนะ 80 บาท ซื้อน็อตยิงไม้ฝาอีก 105 บาท ซื้ออุปกรณ์ไฟ 625 บาท สายไฟอีก 300 บาท น็อตยิงไม้ฝา 2 ถุงอีก 115 บาท อุปกรณ์ไฟฟ้าซื้อเพิ่มรอบที่ 2 นะ 551 บาท ให้ค่าแรงช่างสองคน 1,000 บาทนะ แล้วก็ให้ค่าแรงช่างวันต่อมาอีกสองคนให้เป็น 800 บาท เป็นเงินที่ผู้ใหญ่ใจดีให้เป็นค่ากับข้าวนะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นให้ค่าแรงช่าง แล้วก็ให้วิศวะ 100 บาท ให้น้องเอิร์ธ 100 บาทนะฮะ รวมไปเสร็จในบิลที่ผมเขียนเอาไว้นะทุกท่านนะฮะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเฉพาะบิลของผมนะ ก็จะเป็น 26,206 บาทนะฮะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาด้วยนะ ก็จะเป็นนะ ค่าใช้จ่ายนะทุกท่าน 46,273 บาทนะ เอางี้จะได้ไม่งงเนาะ ผมพูดไปแล้วมันจะงง รายรับทั้งหมดนะฮะ เบ็ดเสร็จเลยนะทุกท่าน รวมกับที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งของมา คิดเป็นรายรับเลยนะ 48,022 บาท ค่าใช้จ่าย 46,273 บาท และเงินของเรามันจะเหลืออยู่ 1,749 บาท 1,749 บาทก็ตรงกันฮะ อันนี้ในส่วนที่สมุดผมจดนะทุกท่าน 1,749 บาทนะครับ อันนี้คือยอดทั้งหมดทั้งสิ้นนะฮะ อ่ะ ก็จะมีรายรับ 48,022 บาท แล้วก็รายจ่าย 46,273 บาทนะครับ เงินคงเหลือ 1,749 บาทนะฮะ และที่สำคัญนะฮะ อันนี้ไม่อ่านไม่ได้เลยนะฮะทุกท่านนะครับ ไม่อ่านไม่ได้เลยนะฮะ ขออนุญาตอ่านแบบ ชัดๆ นะทุกท่าน กราบขอบพระคุณนะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะ แล้วก็ขออนุญาตอ่านนะฮะ เหล็กนะที่เราใช้นะครับ ของเฮียปิงนะทุกท่านนะครับ เหล็กที่นำมาจากบ้านผมเนาะ น่าจะเป็นรายการที่ 1 เนี่ย เหล็ก 2 คูณ 2 เจ็ดเส้น เหล็ก 2 คูณ 2 เอาไปเพิ่มอีกสี่เส้น เหล็กเสาเอาไปสามเส้น แล้วต่อมาก็เหล็กเสาเอาไปเพิ่มอีกสี่เส้น แล้วก็เหล็ก 2 คูณ 2 เอาไปเพิ่มอีกห้าเส้น แล้วต่อไปก็เหล็ก 2 คูณ 2 เอาไปเพิ่มอีกสามเส้น แล้วต่อไปก็เฮียปิงนะ ส่งเหล็กมาจาก กทม. นะทุกท่าน 2 คูณ 2 40 เส้น แล้วก็เหล็ก 1 คูณ 1 30 เส้นนะครับ ซื้อเหล็กมาเพิ่มอีกสองเส้น เหลือหนึ่งเส้น ส่วนเหล็กที่เฮียปิงส่งมาเป็นเหล็ก 2 คูณ 2 เนี่ย ส่งมา 40 เส้น มันเหลือหนึ่งเส้นนะฮะ อยู่ที่บ้านผม แล้วก็เหล็ก 1 คูณ 1 นะ เหลืออีกหนึ่งเส้นนะทุกท่าน เหลืออีกหนึ่งเส้นนะครับ ผมก็จดไว้หมดแล้วนะฮะ แล้วก็หลังคาที่เราใช้ของเฮียปิงไปเนี่ย ผมไม่ได้จดนะ ผมเอาไปหมดเลยนะ ผมไม่รู้ว่าเอาไปกี่แผ่น รู้แต่ว่าเอาไปหมดเลยที่มีนะครับ ที่บ้านผมจะไม่มีหลังคาของเฮียปิงแล้วนะทุกท่าน หลังคาที่เป็นหลังคาไฟเบอร์ มันมีแต่อันที่มันแตกแล้ว มันใช้งานไม่ได้ อาจจะเป็นทำที่กันลมหรือทำที่กั้นเวลานึ่งคุ้งนึ่งข้าวได้อยู่ แต่ถ้าไปทำหลังคามันน่าจะไม่ได้นะ มันเหลืออยู่ประมาณแผ่นสองแผ่นนี่แหละ มันแตกหมดแล้ว มันขาดหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็บ้านหลังนี้จะไม่สมบูรณ์เลยถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน โดยเฉพาะนะเหล็กจากเฮียปิง แล้วก็หลังคาจากเฮียปิงนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ผมขออนุญาตอ่านรายชื่ออันนี้นะ ที่ลืมไม่ได้เหมือนกันนะทุกท่าน เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะสนับสนุนในส่วนของค่าอาหารนะครับ ค่าน้ำมูกน้ำมันนะฮะทุกท่าน อันนี้ผมก็จดเอาไว้นะครับ เป็นอีกหน้าหนึ่งนะ ขออนุญาตอ่านมันจะยาวนิดนึงนะทุกท่าน แต่ว่าเพื่อความโปร่งใสแล้วก็ครบรายละเอียดจะได้ผู้ใหญ่ใจดีท่านก็จะได้ดีใจเนาะ เพราะว่าเราไม่ลืมนะทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนค่าอาหารค่าน้ำมันนะฮะ ค่าน้ำมันเนี่ยผมไล่ตั้งแต่บ้าน ตั้งแต่ซ่อมแซมบ้านยายตุ่นไปจนถึงบ้านลุงเลื่อนแล้วก็บ้านน้องกิ๊ฟนะฮะทุกท่าน หนึ่ง ไม่ออกนามนะทุกท่าน ช่วยค่าน้ำมันรถนะฮะ 1,000 บาทนะครับ ตั้งแต่บ้านยายตุ่นนะ ท่านที่สองนะฮะ ช่วยค่าอาหารทีมงานนะฮะ 500 บาท ไม่ออกนามเหมือนกัน รายการที่สามนะฮะ ช่วยค่าอาหารทีมงานนะฮะ มอบให้ 500 บาทนะครับ ท่านที่สี่นะฮะ ไม่ออกนามอีกนะฮะ ช่วยค่าอาหารนะครับ ช่วยค่าอาหาร 500 บาท และช่วยค่าน้ำมันอีก 500 บาทนะครับ ท่านที่หกนะ พี่รัฐนะฮะ ให้ค่าขนมคนละ 100 บาท สามคนนะครับ และให้อาหลงกับจีจี้อีก 200 บาทนะครับ รวมเป็น 500 บาทนะฮะ ต่อมานะครับ อันนี้ผมก็อ่านไปแล้วล่ะ ในหน้าตอนแรกนะ ยายย่านะทุกท่าน ยายย่าสตอรี่ให้ค่าอาหารกลางวันนะ 1,000 บาท เหลือจากนั้นให้เป็นค่าแรงช่างนะครับ ผมก็ไม่เอาเป็นค่าอาหาร ผมก็ตีให้เป็นค่าแรงช่างหมดเลยวันนั้นนะครับ ต่อมาคุณแม่เพ็ญศรีมอบให้นะครับ ค่าแรงช่าง 1,000 บาทนะฮะ ก็อ่านไปแล้วอยู่ในหน้าแรก อันนี้ผมมาจดหน้านี้ก็เลยอ่านซ้ำอีกทีหนึ่ง คุณแม่เพ็ญศรีกับยายาสตอรี่จะอ่านซ้ำในหน้านี้ เพราะผมจดไว้ในหน้านี้ด้วยนะ โอเคนะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะ หรือว่าขาดตกบกพร่องยังไงนะ ผมกราบขอโทษขออภัย ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะฮะ บัญชีนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านช่วยจดช่วยดูให้แล้วล่ะนะฮะ ก็น่าจะสมบูรณ์ 100% หรือไม่ก็อาจจะ 99.99% นะครับ อ่ะ ผมขออนุญาตอวยพรให้กับผู้ใหญ่ใจดีนะ อันนี้รายการบิลนะ รายการบิลก็จะมี 31 รายการเท่ากับที่ผมจดไว้เลยนะทุกท่านนี่ 31 รายการนะฮะ บิลจะอยู่นี่นะ ถ้าใครอยากดูรายละเอียดอะไรแบบชัดๆเลยก็มีระบุหมดทุกอย่างเลย ก็สามารถเข้าไปดูในชุมชนได้ ผมโพสต์ไปแล้วนะทุกท่าน รายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ จะอยู่ในนั้นนะ ละเอียดกว่าตรงนี้อีกนะ จะมีวันที่เวลาบอกเลยนะ จะมีวันที่มีอะไรระบุให้หมดเลยนะทุกท่านว่าอันไหนซื้อวันไหนยังไงบ้างนะครับ อ่ะ ก็กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะ ขอให้นะ ปกปักรักษานะ คุ้มครองผู้ใหญ่ใจดีทั้งเอ่ยนามก็ดีและไม่เอ่ยนามก็ดี และก็ท่านผู้ชมที่ช่วยดูคลิปดูโฆษณาให้นะครับ แล้วก็เฮียปิง แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ผมเอ่ยชื่อมาเมื่อกี้ และก็ไม่เอ่ยนามนะ ขอให้ทุกๆท่านนะฮะ มีแต่ความสุขความเจริญนะฮะ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะฮะ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปอีกนะ ทำกิจการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ขยายสาขาไปทั่วโลกทั่วประเทศเลยนะ กราบขอบพระคุณนะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะครับผม สาธุครับ เดี๋ยววันที่ส่งมอบบ้าน ผมก็ขออนุญาตชี้แจงอีกทีหนึ่งนะฮะ วันนี้ผมขอชี้แจงไปก่อนเพื่อที่จะเอาเงินที่มันเหลือจากบ้านน้องกิ๊ฟเนี่ยเอาไปใช้ทำบ้านลุงเลี่ยนต่อ เดี๋ยวผมจะไปถมที่ถมอะไรเนาะ ผมก็เลยขออนุญาตชี้แจงก่อน ก่อนวันส่งมอบนะฮะ กราบขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ